สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่หมอกุ๊กนะคะ กับช่อง KUKKAI TAROTworld ค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กก็จะมาใน random เนาะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวของใครนะคะ แต่ว่าก็จะมาอ่าน random ให้ทุกคนฟังนะคะ วันนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานใช้เสียงเยอะมากเลยนะคะ รู้สึกว่าเสียงมันเหมือนแบบแหบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะ อัดให้ทุกคนฟังเนาะเพราะไม่ได้ลงมา2วันแล้วนะคะ ทีนี้มาเรามาดูกันเนาะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ มาดูกันว่าเฮ้ยวันนี้ไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของใครนะคะโอเค ขออภัยในความหน้าสดนะคะ หัวสดด้วยว้าว วันนี้เป็นเรื่องราวของ The Tower นะคะ มันเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ อยู่ดีๆมันก็มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเลย บางคนจบกระทันหัน บางคนอยู่ดีๆก็มันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกระทันหัน กูขอขยายนิดนึงไม่อยากเดานะ พูดตรงๆ โอเค คือกูเห็นถึงว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณน่ะ ไม่คาดคิดเลยว่าคุณจะได้มาเจอ คนคนนี้ คนที่มาเป็นครอบครัว คนที่มาเป็นแฟน คนที่มาสร้างครอบครัวกับคุณแบบเต็ม10ได้10คือกุ๊กว่ามันเป็น energy ของคนที่เหมือนพบรักแท้กระทันหันอะfeel นั้นเลยนะ เพราะว่า Tower เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใบเนี้ยมันเป็นใบของอะไรที่มันดูแบบรวดเร็วฉับพลัน เปลี่ยนแปลงแบบ ฟึบๆแบบเราไม่ได้คาดคิดว่าเราจะเจอ ฉะนั้นคนที่มาดูคลิปเนี้ยกุ๊กเห็นถึง energy ที่ว่าคุณกำลังพบเจอ ความรักที่มันแบบเฮ้ย เป็นรักที่มันดูจริงจัง แบบเป็นแฟน เป็นครอบครัว แต่งงาน มีลูก อะไรอย่างนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแรนดอมนี้จริงไหม กูขอดูหน่อยนะคะ โอเค คนที่มาฟังคลิปนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะคะ เอ้ย ทุกคน จริง คนที่มาดูคลิปนี้ คุณกำลังพบคนที่คุณแบบ รู้สึกว่า เฮ้ย คนเนี้ยแหละ เป็นคนที่ใช่เลย คนเนี้ยแหละ เป็นคนที่แบบเข้ามาแล้วอะ คือเป็นแฟนอะ ทุกคนเข้าใจไหมว่ามันได้ทั้ง2ถ้วยแล้วก็10ถ้วยอะ กุ๊กจะบอกเลยนะ คนคนนี้ที่เข้ามาในช่วงเนี้ย ที่คุณมาดูคลิปเนี้ย คนคนนี้คือมีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็นแฟนกับคุณ ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เป็นคู่คุณน่ะ เอาง่ายๆนะ คนที่มาเห็นคลิปนี้เนาะ ไม่รู้ใครมาเห็นบ้างนะคะ ขอดูหน่อย เรื่องราวจะเป็นประมาณไหนคะ กูขอดูเรื่องราวหน่อยค่ะ ที่ไพ่อยากจะเล่าในวันนี้ โอเค กุ๊กเห็นแล้วแหละว่า คนที่คุณ เจอเนี่ย มันเหมือนว่าเป็นคนที่ คุณแบบอาจจะวาดฝันไว้มานานแล้วก็ได้นะ มันมีการเหมือนขีดเขียน มันมีการเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ วาดฝัน อุ๊ย เล็บสวยมากเลยสีเขียว <laughs> เพิ่งทำมาใหม่นะคะ สีชาเขียว แล้วกุ๊กก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนภาพที่คุณจินตนาการ คนที่คุณคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น บางคนเจอคนเนี้ยจากการทำงาน เจอจากการเรียน เจอจากการทำอะไรสักอย่างร่วมกัน แล้วคนคนนี้เหมือนเป็นคนที่แบบ เฮ้ย เข้ามาปุ๊บใช่ปะ เหมือนแบบว่าเป็นคนที่เหมือนค่อนข้างตรงสเปคคุณหลายอย่าง แบบที่คุณวาดฝันไว้ประมาณเนี้ยเลย สมมติถ้าเต็ม10อะก็ได้8อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลยนะคะ ลักษณะคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ กุ๊กบอกเลยว่าเขาเป็น King of เป็นราชาดาบอะ คือกุ๊กว่าเขาอะดูเป็นคนที่ภายนอกอะเขาไม่ได้หวานนะคะ ก็จะแสดงออกแบบ แต่เขาเป็นคนชัดเจนนะ กุ๊กต้องบอกก่อนว่าการกระทำเขาชัดเจน สมมติถ้าเขาชอบเรา เขาก็จะจีบเราตรงๆว่า ชอบ หรือว่าบอกความรู้สึกตรงๆว่า เขารู้สึกแบบนี้ เขามีอะไรเขาก็จะบอกเราตรงๆ เขาก็จะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอะ ปิดบัง สมมุติว่าถ้าเขาหึง เขาก็จะบอกว่า แบบเนี้ยเขาหึงนะ แบบนี้เขาห่วงนะ แบบนี้เขาไม่ชอบ หรือว่าเขารู้สึกอะไรกับเราอย่างเงี้ย เขาก็จะพูดตรงๆ เขาจะไม่เก็บ เขาจะไม่กัก เขาเป็นคนตรงไปตรงมา คนคนนี้นะ ค่อนข้างแสดงออกทางการกระทำที่ชัดเจน แต่บางครั้งอ่ะ เขาก็ดูเหมือนเป็นคนที่ อาจจะดูเหมือนเย็นชาหรือนิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ ด้วยความที่เขาเป็นดาบอะเนาะ ประมาณนั้น โอ๊ย แต่เขามาเจอกับคุณไง ด้วยความที่เขาเป็นราชาดาบใช่ไหม คุณจ้าได้ราชินีดาบนะคะ คือคุณเป็นคู่กันจริงๆนะ คนที่มาดูคลิปนี้นะ กุ๊กไม่รู้ energy ใครนะ แต่กุ๊กรู้สึกว่ามันเป็น energy ที่ดีมากๆเลยอะ คือคุณได้ไพ่คู่กันนะคะ คุณเป็นคนที่คล้ายๆกันเลยอะ ไม่รู้นะ คือกุ๊กคิดถึง คือกุ๊กรู้สึกว่าคนที่มาดูคลิปเนี้ย คุณกำลังเจอคู่ที่แม่งโคตรลงตัวเลยอะ คือแบบ เป็นคนที่แบบคุณตามหามานานอะ สมมติว่าถ้าคุณเคยมีแฟนมาก่อนอะ คุณจะไม่เคยเจอคนแบบนี้เลย แล้วพอคุณเจอเขาคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้คือโคตรพอดีกันเลยอะ หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นความชอบนะคะ หนึ่ง สมมติว่า ถ้าคุณสมมติคุณชอบดูหนังแนวนี้ เขาก็จะชอบหนังแนวเนี้ยคล้ายๆคุณ คุณชอบคนลักษณะแบบเนี้ย เขาก็จะเป็นคนลักษณะแบบเนี้ยคล้ายๆคุณ ด้วยความที่ energy ดาบ คือคุณชัดเจนทั้งคู่ กุ๊กบอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนทั้งคู่ ว่าสมมติเขาชอบคุณ คุณก็ชอบเขา ต่างคนต่างแสดงออกชัดเจนว่าเฮ้ยมีใจ แล้วต่างคนเนี่ยก็ขี้หึงเหมือนกันด้วยนะคะ กุ๊กจะบอกเลยนะ เราก็มันมีความลงตัว ด้วยความที่ King กับ Queen นะเนาะ มันเป็นไพ่คู่นะคะ กุ๊กต้องบอกก่อนว่า เฮ้ยมันมีความลงตัวตรงนั้น มันมีความเข้ากันตรงนั้น แบบ มันเหมือนเป็นคู่ที่มาเจอกันจริงๆนะ ประมาณเนี้ยเลยอะค่ะ ใช่ ดูดิ เราคุณอะโห โคตรเหมาะสมกันเลย พูดตรงๆนะ กุ๊กเปิดไพ่มาเนี่ย กี่ใบวะ 1 2 3 4 5 6 โอ้โห คือมันมีแต่ไพ่ดีๆอะทุกคนวันนี้ กุ๊กไม่รู้ว่าใครมาดูบ้างนะ แต่ก็ยินดีด้วยกับคนที่กดเข้ามานะคะ 4ไม้ขึ้นนะคะ คุณเป็นอะไรที่โคตรลงตัวเลยค่ะ แล้วในอนาคตอะ คือถ้าสมมติคนมาดูคลิปนี้นะ ทุกคนสงสัยว่า เฮ้ย คุณกุ๊กยังไม่เจอเลยค่ะ กุ๊กจะบอกว่าเซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลย เพราะว่า มันจะเกิดขึ้นนะประมาณในช่วงเนี้ยแหละ 3-6 เดือนนะคะ ยังไงคุณก็จะได้เจอคนในลักษณะแบบคลิปนี้ที่กุ๊กบอกนะคะ แล้วคนคนนี้เข้ามาเนี่ยจะมีแต่ความชัดเจน แล้วก็คุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลงเอยเป็นแฟนถึงขั้นแต่งงานเลยนะ เพราะว่าไพ่ soulmate ขึ้นน่ะ ประมาณโห 3-4 ใบแล้วทุกคน ฉะนั้นคนที่ดูคลิปเนี้ยกุ๊กดีใจด้วยมากเลยอะ คุณและเขานะคะมีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนทำอะไรร่วมกันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้องาน คุณจะส่งเสริมกันในเรื่องของงาน คุณจะส่งเสริมกันในเรื่องของการเรียน คุณจะพากันเป็นคู่ที่ดีอะค่ะ แล้วเราไปขั้นถึงแบบการเป็นแฟน การคอมมิตอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ทีเนี้ยขึ้น5ดาบมานะคะ กุ๊กรู้สึกว่าโอเค ที่ผ่านมาคุณอาจจะผิดหวังเสียใจมากับความสัมพันธ์เก่าๆได้ กุ๊กคิดว่าแบบนั้นนะ หรือว่าตัวเขาเองนั่นแหละที่ผ่านในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เก่าๆมา ประมาณนี้นะ แล้วกุ๊กรู้สึกว่า คือถ้าสมมติตอนนี้คนที่มาฟังคลิปเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเจอแล้วคุณกุ๊ก แต่ว่าดูมันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าสมมติเขามีตัวเลือกอยู่หรือถ้าสมมติเขา คือเราอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่น่าเลือกเรา มันดูเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่จะบอกเลยว่าคนที่เขาจะเลือกหรือว่าคนที่เขาจะคอมมิตน่ะ ก็คือคุณนะคะ คนที่มาฟังคลิปนี้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่คุณน่ะเป็น King of Coin นะคะ กุ๊กต้องบอกก่อนว่า ราชาเหรียญเนี่ยคือโปรไฟล์คุณไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ด้วยความที่คุณนะคะ เป็นราชาเหรียญเนาะ กุ๊กเห็นถึงว่าคุณน่ะเป็นคนที่ฉลาดในการหาเงิน เป็นคนหาเงินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างโปรไฟล์ดีอะ เป็นถึงราชาเหรียญนะทุกคน คิดดูว่า เขาจะปล่อยเราหลุดมือไปได้ยังไง เข้าใจฟีลไหม ประมาณนั้นนะ แล้วไงต่อคะ กุ๊กขอดูเรื่องราวของคุณกับเขานิดนึง โอเค เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ คนนี้นะ กุ๊กคิดว่าบางคนเจอแล้ว บางคนยังไม่เจอ แต่มันจะเจอเร็วๆนี้ ด้วยไพ่ที่มันเปิดมา Tower เนาะ เป็นใบแรกของคลิป ถ้าคุณยังไม่เจอ คุณกำลังจะเจอนะคะ เร็วๆนี้นะคะ มันเป็นคำว่าเร็วๆนี้เลยนะ กุ๊กบอกเลย คนคนนี้เข้ามาปุ๊บนะ เขาจะ ค่อนข้างชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็เดินหน้าในความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว แล้วคนคนนี้จะเป็นคนที่เหมือนเดินทางมาหาคุณ มาเจอคุณ มาสานสัมพันธ์กับคุณ ประมาณนี้นะ ขอดูเป็นเรื่องราวเลย S Page of Stick นะคะ ทีเนี้ยกุ๊กรู้สึกว่าพอการที่เขาเหมือนเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ มันเหมือนว่าเป็นคำว่าจากที่เขาอะลังเลใจ จากที่เขาสับสนหลายๆอย่างว่าเฮ้ยเรามันจะเข้ากันได้ไหม เรามันจะโอเคหรอที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์อะแต่พอเจอกันแล้วทุกคน กุ๊กว่ามันทุกอย่างที่เหมือนเป็นกรอบในใจเขาอย่างเงี้ยที่เขาคิดในใจเนาะว่าเฮ้ยมันจะเข้ากันได้หรอ หรือว่าเฮ้ยเราจะคบกันได้หรอ หรือว่ามันมีปัญหาต่างๆไหมทางสังคมทางเพื่อน มันจะเข้ากันได้ไหม เพื่อนเรากับเพื่อนเขาจะเข้ากันได้ไหม สังคมเราพ่อแม่เราจะเข้ากันได้ไหม ความคิดเขาเต็มในหัวไปหมดเลยค่ะ ในตอนแรกนะที่กุ๊กเห็นนะ แต่พอหลังจากเจอกันแล้วอะกุ๊กเห็นถึง energy ที่ว่าคุณน่ะเป็นถึง7เหรียญเนาะ คุณเป็นคนที่ พอเจอกันแล้วคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้ มันเหมือนเป็นคนที่ฝากชีวิตไว้ได้ ทุกคนเข้าใจไหม คือตอนแรกอะทุกคนน่ะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันใช่ปะ ใช่หรือไม่ใช่ แล้วในเรื่องต่างๆ ปัญหารอบตัวต่างๆอะความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปได้หรอ เรากับเขาเนี่ยมันจะเข้ากันได้หรอ มันจะเหมาะสมกันหรอ นู่นนี่นั่น คือมันเหมือนมันเป็นคำถาม108อะทุกคน แต่พอเจอกันแล้วมัน Amazing นะ คือภาพที่คุณเจอเขาคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยคนคนนี้พึ่งพาได้ เพราะอะไรผีอ่ะมันมองต้นไม้ ต้นไม้ทุกคน นึกถึงต้นโพร่มไทรถูกปะหรือต้นไผ่ร่มโซเอ้ย <laughs> ต้นโพร่มไทร น่าจะถูกละมั้งทุกคนถ้าผิดอย่าโกรธนะ ต้นโพร่มไทรนะคะ คือทุกคนเข้าใจปะเหมือนต้นไม้ใหญ่ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีต้นไม้ที่เป็นร่มเงาของเรา ทุกคนเข้าใจต้นไม้ใหญ่ไหม ถ้าทุกคนเคยเจอต้นไม้ใหญ่ ทุกคนจะรู้สึกเลยว่าต้นไม้เนี่ยเขาจะบังแดด บังลม บังฝน เป็นเหมือนเกราะที่มันคุ้มกันภัยเราอะค่ะ เราเจอเขาเราจะรู้สึกแบบนั้นว่าเฮ้ยคนเนี้ยใช่ว่ะ ฝากชีวิตไว้ได้ แล้วมันเป็นต้นไม้ที่มีเงิน ทุกคนเข้าใจฟีลปะ คือเขาเป็นที่พึ่งพาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องอะไร เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเขาดูโตจังเลยเขาดูยิ่งใหญ่จังเลยเขาดูเป็นภาพลักษณ์ผิดกับที่เราคิด แบบมากคือตอนแรกเราลังเลไงแต่พอเจอกันปุ๊บอุ้ย ก็ไม่ธรรมดานะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย feel นั้นนะคะ เราพอเจอกันนะ passion มันจะฉ่ำเลยนะมันเหมือนแบบพอเจอกันปุ๊บถ้าคุณได้เจอกันปุ๊บฟังคำนี้เลยนะถ้าคุณได้เจอกันปุ๊บซึ่งบางคนอาจจะเจอกันแล้วนะแต่กูรู้สึกว่าเนี่ยถ้าคุณได้เจอกันอีกครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ย passion มันจะเกิดขึ้นแบบ เอ้ยแรงกล้าแบบว่าเฮ้ยชอบจังเลยคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย ใช่คุณมันจะมีอะไรบางอย่างนะคะ6ถ้วยคือกุ๊กเห็นถึงความที่มัน เป็นรักต่างวัยได้นะแบบว่าอายุอาจจะต่างกันระดับหนึ่งหรือมีความแตกต่างกันบางอย่างเชื้อชาติศาสนาอะไรได้หมดเลยแต่กุ๊กเห็นถึง energy ที่ว่าพอคุณเจอกันแล้วมันดูแบบ เข้ากัน มันดูแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคู่อุปถัมภ์กันอะมันน่ารักมันแบบว่าดูมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยพอเจอกันนะ กุ๊กรู้สึกถึง energy ที่ว่าคุณ พอบทสนทนาที่คุณคุยกันใช่ไหมคะมันจะเหมือนว่าเฮ้ยเหมือนคนที่รู้จักมานานแบบมันไม่ต้องจูนกันมากแบบมันเป็นความสบายใจที่มันเหมือนคนคุ้นเคยที่แบบคุยกันได้ทุกเรื่อง เราก็ไว้ใจกันประมาณเนี้ยเหมือนแบบว่า ก็แปลกที่เรารู้สึกว่าเอ้ยกับคนนี้ทำไมเราคุยได้แบบง่ายเราคุยได้ปกติเหมือนเราเคยรู้จักเขามาก่อนเนี่ยเห็นปะขึ้น High Priestess มันเหมือนเป็นอะไรบางอย่างในใจเราที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยคนคนนี้ทำไมมันคุ้นๆเฮ้ยคนคนนี้ทำไมมันเหมือนเป็นคนที่เข้ามาในจิตใจเราได้เยอะขนาดนี้คนคนนี้ทำไมเหมือนพอคุยกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบ มันจูนกันแบบไม่ต้องปิดบังตัวเองอะประมาณนั้นอะทุกคนเข้าใจใช่ไหม บางคนอาจจะงงเอ้ยคุณกุ๊กคิดภาพไม่ออกอะแต่คือว่าทุกคนเคยเป็นไหมสมมติว่าเราเคยคุยกับคนคนนึงแต่เราจะต้องแบบอุ้ยพยายามอะหรือเราจะต้องแบบพยายามทำตัวเองให้ดีเพื่อที่ว่าให้เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอกับคนคนนี้คุณจะเป็นตัวเองได้แบบสุดอะแล้วก็ คุณจะไม่ได้เหมือนมีอะไรที่จะต้องปิดบังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดอะซันก็ลงเห็นปะ ใช่คือคุณจะมีความสุขมากคุณเป็นตัวเองสุดๆในการที่เจอคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดคุยกันด้วยความสนุกสนานนะคะแล้วก็รู้สึกถึงการที่ไว้ใจกัน เหมือนรู้จักกันมาก่อนอย่างที่กุ๊กบอกอะประมาณนี้นะ แล้วก็ ทีเนี้ยกุ๊กรู้สึกว่าความสัมพันธ์อะมันจะค่อยๆก่อตัวขึ้นนะจนเป็นสี่เหรียญเลยอะเหมือนว่า เขาอะจะมาอยู่ในใจคุณนอกจากนั่งในใจแล้วมันจะเข้ามาในทุกอนูในชีวิตของคุณอะจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นคนที่คุณอยากจะสร้างอะไรไปกับเขานะคนคนนี้เป็นคนที่คุณนะโอเค อยากจะลงหลักปักฐานกับเขานะแล้วก็คนคนนี้แปลกมากคือคุณไม่เคยห่วงใครเท่าคนคนนี้เลยปกติคุณอาจจะไม่ใช่คนขี้หึง แต่พอเจอคนคนนี้ปุ๊บ คุณขี้หึงเลย คุณห่วงเขาคุณหึงเขาอะไรอย่างเงี้ย feel นั้น ใช่ คุณ <laughs> ห่วงเขามาก หึงเขามากบางทีคุณก็มานอยนะคะมานอยแล้วก็แบบมาเศร้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะที่กุ๊กเห็นน่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรหรอกคือมันเหมือนว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณกลัวเอาง่ายๆมันเหมือนพอคุณมีคนเนี้ยแล้วคุณกลัวว่าในอนาคตมันจะ เขาจะไปจากคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะมันเป็นความกลัวถึงขั้นนั้นเลยนะประมาณเนี้ย ใช่ฉะนั้นกุ๊กรู้สึกว่า ไพ่อะแค่ขึ้นมาเหมือนบอกประมาณว่าเนี่ยแหละคือเซอร์ไพรส์ของคุณนะ เซอร์ไพรส์ในเรื่องความรักของคุณเลยว่าเนี่ยคนคนนี้จะเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว เลยแบบว่าเฮ้ย อยู่ดีๆก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเข้ามาจีบคุณเขาจะเข้ามารุกคุณเขาจะเข้ามาอย่างที่กุ๊กบอกอะ ด้วยความที่คลิปเนี้ยมันเปิดด้วย Tower เนาะ มันจะเข้ามาแบบปึ้งอย่างนี้เลยจริงๆนะคะฉะนั้นน่ะกุ๊กก็เลยรู้สึกว่าคุณกำลังจะเจอนะคะคนที่มารักคุณมากคนคนนี้จะคลั่งรักคุณมากใส่ใจคุณมากแชทถามคุณตลอดไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนาะกินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่นู่นนี่นั่นคือจะคอยเป็นห่วงเป็นใยคุณน่ะแบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนเลยประมาณนี้นะ แล้วความรักของคุณน่ะมันจะก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะจนคุณอยากที่จะสละโสดแล้วก็ให้คอมมิตกับเขาแบบว่าเป็นแฟนกัน อย่างนั้นเลยอะแล้วโอ๊ยจบด้วย Wheel of Fortune อะทุกคนด้วยความที่เสียงกุ๊กวันนี้มันจะแหบๆนะก็ขออภัยด้วยนะคะคือ จบด้วย Wheel of Fortune เขาคือโชคชะตาของคุณทุกคนแล้วหลังจากที่คุณเจอคนคนนี้ ชีวิตคุณมันจะเปลี่ยนไปมากแบบมากๆเลยอะคนคนนี้คือโชคชะตาของคุณนะคะ ฉะนั้นน่ะดีใจด้วยนะคะทุกคนกุ๊กเห็นถึง energy ที่ดีมากๆเลยในตอนนี้นะแต่บางคนนะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณกุ๊กยังไม่เจอเลยยังไม่อะไรเลยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ไพ่ก็เหมือนเป็นคำแนะนำประมาณว่าเราก็ไม่ต้องไปรอมันนะคะเมื่อถึงเวลานั้นแหละมันก็จะเข้ามาเองทุกคนเข้าใจใช่ไหมด้วยความที่มันเปิด เป็นปิดเป็น Wheel of Fortune นะคะ กุ๊กจะบอกเลยว่าโชคชะตาของแต่ละคนน่ะมันก็ช้าเร็วไม่เท่ากันนะคะ แต่ส่วนมากคนที่มาเห็นคลิปเนี้ยกุ๊กเชื่อว่าโอเคมันจะเรนในช่วงแบบ 3-6 เดือนนะคะ ที่คุณจะได้พบโชคชะตาของคุณนะคะ ฉะนั้นก็อดทนรอหน่อยเนี่ยความสำเร็จมันอยู่ข้างหน้านะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง คุณจะได้ในสิ่งที่คุณรอนะคะ โอเคนั้นวันนี้นะคะกลุก <laughs> กุ๊กนะคะ ก็ขอไปก่อน แต่ว่าถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับกุ๊กนะคะ ก็คลิกลิงก์ไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องการบูชาพระแม่ลักษมีเนาะ ก็ทักมาถามกุ๊กได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ